พูดถึงสุขุมวิทเรานึกถึงอะไรก่อน สุขุมวิทตอนปลายตอนนี้มี Mega Project อะไรบ้างนะคะ ที่น่าสนใจกำลังดำเนินการอยู่
ครับ
แล้วทำให้สุขุมวิทตอนปลายกลายเป็นที่ที่เรียกว่ามีศักยภาพ
ทำเลศักยภาพครับผม
นะคะ
จริงสุขุมวิทตอนปลายเนี่ยเริ่มตั้งแต่ที่ไหนครับพี่จิ๊บ
ตามนิยามของจิ๊บเนาะเป็นนิยามส่วนตัวอ่อนนุช
ครับ อ่า
เพราะว่าบางคนก็บอกปลายคือบางนา
ถูกต้อง
แต่ของเราเราเริ่มตั้งแต่อ่อนนุชมานะคะ 100ถ้าเกิดประมาณ
อ่อนนุชถูกต้องครับ
77ไหมอ่อนนุชก็จะเป็น 77 นะคะ
ครับผมอันนั้นจะเป็น 77
ทีนี้เอางี้พูดถึงสุขุมวิทเรานึกถึงอะไรก่อน
พูดถึงสุขุมวิทเราก็จะ
เฉลยหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ <laughs> Central Business District ครับหรือ CBD นั่นเองก็เป็นแหล่งรวมของธุรกิจ
CBD จิ๊บ ธุรกิจ
ครับ
จิ๊บนึกถึงไลฟ์สไตล์เป็นโซนที่แบบรู้สึกมีความไลฟ์สไตล์มี
ครับผม
luxury hotel อยู่เยอะ
อ่า
เป็นทำเล BTS สายเก่าที่มีการเติบโตเรื่องของราคาค่อนข้างเยอะนะคะเป็นโซน
ครับ
shopping mall
อืมแล้วก็ Night Life ด้วย
office building หลายๆคุณชอบนะคะ
ครับ
ย่านไหนเป็นพิเศษ ไม่ใช่รัชดาหรอน่ะโอเคคนละ
ทองหล่อ ทองหล่อครับทองหล่อ ครับ
nightlife กันเนาะ
ครับผม
แล้วก็เป็นโซนที่ expat หรือว่าต่างชาติอยู่ค่อนข้างเยอะ
ถูกต้องโดยเฉพาะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น แล้วก็จริงๆยุโรปก็เยอะในโซนนี้ถ้าเป็นสุขุมวิทตอนปลาย
ญี่ปุ่นชอบมากเลย ครับผม ครับ
ถ้าพูดถึงสุขุมวิทตอนต้น
ครับ
เรานึกถึงอะไร จิ๊บนึกถึงนานา
นี่คือซอยคาวบอยป่ะพี่
น่าจะใช่มั้งคือไม่ค่อยคุ้นเคยอะไรแถวนั้นคุณโดดูรูปแล้วดูรู้เลยนะคะ
ครับโอเคครับ ดูออกฮะ
อ๋อไปบ่อยเหรอคะ
เดินผ่านนะฮะ
อ๋อเดินผ่านก็ไม่ผ่านอะไรแถวนั้น
ครับ
<laughs> ไปต่อไม่ถูกนะ
ครับ
โอเคนี่คือนานาเนาะทีนี้ถ้าเกิดเป็นสุขุมวิทขยับมาหน่อย
ครับผม ขยับมาครับ
ก็จะเป็นอโศก
สี่แยกที่รถติดที่สุดในประเทศไทย
ช่วงโควิดดีมากดิฉันชอบรถไม่ติดเลย
ครับ โล่งเลย
โล่งเลยแต่ช่วงนี้ก็กลับมาติดแล้ว
ครับผม
ก็เป็นโซนที่ office building อยู่เยอะมาก
ครับ
shopping mall โรงแรมอยู่เยอะมาก
ครับ
โครงการคอนโดแถวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าคิดเป็นต่อตารางเมตรเนี่ยก็จะ200,000
ต่อตารางเมตร
up ครับผมพี่
200,000 up
ถูกต้องครับ
เนาะ ก็ดิฉันก็อยากได้ค่ะ แต่ด้วยที่กำลังซื้ออาจจะยังไม่ถึงนะ
ครับ
ขยับมาอันนี้ก็จะเป็นโซนพร้อมพงษ์
อ่า M District ครับก็จะมี
M District นะคะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง
Emporium
ค่ะ
M Quartier แล้วก็เดี๋ยวจะมี M Sphere อีกนะครับผมก็จะเป็นจริงๆโซนนี้เป็นโซนที่คนต่างชาติเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ราคาอสังหาแพงกว่าโซนอโศกเมื่อกี้นะคะ
แพงกว่าอโศกอีกฮะ ถูกต้อง
เพราะว่าเป็นโซนที่เหมือนกับเป็น Luxury Project ไปอยู่ตรงนั้นเยอะ
มันมีไลฟ์สไตล์ค่อนข้างเยอะได้ทั้งกลางวันกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นครับพี่
คุณนี่ติดไลฟ์สไตล์กลางคืนนะคะ ต้องพูดตลอดเลยนะคะ
ครับ
<laughs> โอเค ขยับออกมานี่ก็จะเป็นโซน
ครับผม
T77 หรือว่าเป็นโซนอ่อนนุชนะคะ
อ่า
ซึ่งก็ถือว่าเป็นโซนที่ความหนาแน่นค่อนข้างพลุกพล่าน
ครับ
นะคะ คอนโดขึ้นเยอะ แล้วก็ราคาไม่สูงมาก
ถูกต้องครับ
นะคะ แต่ว่ามันก็จะประมาณ 3 ล้านกว่าบาทละในโซนนั้น
ถ้าคิดต่อตารางเมตรก็อาจจะเป็นแสนกลางๆเนาะ
แสน แสนต้นๆถึงแสนกลางๆนะคะ
ครับ
ในโซนนี้นะคะ ทีนี้เรามาพูดเรื่องของ สุขุมวิทตอนปลายกันบ้างดีกว่า
ครับผม
ว่าสุขุมวิทตอนปลายตอนนี้มี Mega Project อะไรบ้างนะคะ ที่น่าสนใจกำลังดำเนินการอยู่
ครับ
แล้วทำให้สุขุมวิทตอนปลายกลายเป็นที่ที่เรียกว่า มีศักยภาพ
ทำเลศักยภาพครับผม
นะคะ โอเค อย่างแรกค่ะ โครงการ The Bangkok Mall ค่ะโครงการนี้ถูกพูดถึงมาประมาณ
อืม
7 ปี
ครับ
แล้ว <laughs> มีอะไรอัปเดตคะคุณโด
จริงๆตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเนาะ
อือหือ
มันมีการลงเสาเข็มปรับพื้นฐานเรียบร้อยแล้วครับพี่จิ๊บตอนนี้ก็จะมีบางทีถ้าท่านอาจเข้าไปดู
ค่ะ ค่ะ
YouTube อะครับก็จะมีเป็นโดรนถ่ายว่า
ค่ะ
โครงการนี้สร้างแล้วนะ
ค่ะ
ก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะเสร็จช่วงอีกสัก2-3ปีข้างหน้า
ก็เป็นของ The Mall Group นะคะพื้นที่กว่า 100ไร่นะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ถ้าเกิดสร้างเสร็จจะเป็นโครงการศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะมูลค่ารวมกว่า
เอเชียตะวันออก เฉียงใต้ครับผม
20,000 ล้านบาทนะคะ
โอ้โฮ
รอค่ะรอ
ใหญ่ใหญ่มากครับ
ต่อมาก็คือจะเป็นโครงการของชาเทียมโปรเจกต์ซึ่งชาเทียมโปรเจกต์อันนี้ก็อยู่ข้างๆ
ครับ
The Bangkok Mall เลย
ทำเรียบกันไปเลย
ทำข้างกันเลยนะคะ
ข้างกันเลยครับ
มันก็จะเป็นโรงแรมแล้วก็เป็น service apartment นะคะ
อา
แล้วก็เป็นห้างสรรพสินค้าอยู่ใน เขาเรียกว่าเหมือนกับ ทางที่เป็นแยกของบางนาที่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
ต่อมาอันนี้โครงการนี้ที่ฉันชอบ
ครับ The Forestier ครับผม
The Forestier พี่โดเข้าไปดู The Forestier แล้วเนาะ
วันนั้นเข้าไปก็เกือบจะควักบัตรเครดิตมาแล้วครับแต่คิดไปว่า
โห ไม่มีตังค์
ไม่ได้
<laughs> ไม่มีตังค์
<chuckles> ครับ เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับอีกนิดเดียวครับ
Forestier นะคะเป็นโครงการ
ครับ
Mixed Use Lifestyle ใหญ่ประมาณ 400 ไร่
โอ้โฮจัดเต็มมากครับ
เมื่อกี้บางนา100 ไร่อันนี้ 400 ไร่
ครับผม
ก็น่าจะเป็นโครงการเท่าที่จิ๊บทราบ คือเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุด
ครับผม
อสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้นะคะ มูลค่ากว่า 25,000 ล้านบาท จริงๆจิ๊บว่ามันเยอะกว่านี้
น่าจะเยอะกว่านี้ครับพี่
พอเข้าไปแล้วอะคือมัน
แต่คืออย่างงี้ครับด้วยความที่ว่าตรงเนี้ยมันเป็น residential เยอะบางทีเป็นบ้านบ้านเดี่ยว
ค่ะ ค่ะ
บ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวอะไรประมาณเนี้ยครับมันเลยก็
ค่ะอือฮึ
เลยทำให้ มูลค่าโครงการอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับโซนที่เป็นส่วน
ใช่ ศูนย์อาหารเอ้ยศูนย์การค้าไม่ใช่ศูนย์อาหารนะคะ
ห้างสรรพสินค้าอะไรประมาณนั้น อาถูกต้อง ครับผม
เพราะฉะนั้น The Forestier เนี่ยเป็นโครงการที่จิ๊บว่าถ้าเกิดมันเสร็จแล้วก็เป็นโครงการที่ใหญ่พอสมควร แล้วก็เรียกว่าเป็นจุดรวมจุดหนึ่งที่รวมทุกๆอย่างในที่เดียว
ครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยไม่ได้มีด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีห้างสรรพสินค้า Community Mall ด้วยไม่ได้มีทั้งโครงการเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัว
ค่ะ ค่ะ
Residential นะครับก็
ค่ะ
support ค่อนข้างโซนบางนาเนี่ยค่อนข้างดี
คอนโดที่มีตรงนั้นก็จะเป็นคอนโดที่เป็น freehold ด้วยมี
อา
leasehold ด้วย แล้วก็เป็นบ้านมูลค่ากว่า100 ล้านนะคะ
แต่ที่เราชอบนี่เป็นretirement home นะครับ
ใช่ค่ะ ก็กะว่าถ้าเกิดต้องเตรียม retirement นะคะในช่วงเกษียณอายุดิฉันต้องเตรียมเงินประมาณ
ครับ
12 ล้านนะคะ ก็จะใช้ชีวิตอยู่ใน Forestier ได้
ก็จะไปอยู่บางนาอา
นะคะ ส่วนคอนโดเนี่ยก็เริ่มต้นตารางเมตรละประมาณแสนกว่าบาทเนาะซึ่งถือว่า
ครับผม
ก็ตอนแรกคิดเหมือนกันพี่โดว่าเฮ้ย150,000ขายบางนา
ครับ อา
จะขายยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเข้าไปดูโครงการแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจพอสมควรนะคะทีนี้พูดถึงโปรเจกต์ต่อไปดีกว่าโปรเจกต์ไลท์เรียวบางนาสุวรรณภูมิขึ้นแล้วค่ะ
ครับ อา ครับผม
ก็เป็นโครงการรถไฟฟ้านะคะที่จะเชื่อมต่อจากบางนาไปสุวรรณภูมิตอนนี้ก็
ครับ อยู่ใน process อยู่ครับ
on process นะคะ โครงการต่อมาค่ะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเหลืองจริงๆนะคะ
อันนี้ อันนี้ใกล้เสร็จแล้วพี่จิ๊บ
หัวสีเหลืองก็คือสายสีเหลืองนะหัวสีชมพูคือสายสีชมพูนะ
ครับ
ข้อดีของการมาของรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีเหลืองนี่คือยังไงบ้างคะ
ครับ มันจะเชื่อมต่อระหว่างเส้นสุขุมวิทอะครับไปที่โซนลาดพร้าวบางกะปิ
ค่ะ
อา
อือฮึ มันก็จะทำให้การเดินทางได้เขาเรียกว่าสะดวกมากขึ้นนะคะแล้วก็นี่เป็นภาพอัปเดตนะคะนี่สิงหาปี63นะคะ
เดินทางครับ สะดวกมากยิ่งขึ้น ครับผม ครับ
โอ้โหพูดถึงแล้วอสังหาสุขุมวิทตอนปลายก็มีค่อนข้างเยอะทีเดียวพี่โด
ครับผม
เราก็เลยจะให้ทริคเล็กๆนะคะในการเลือกอสังหาค่ะว่าถ้าอยากจะเลือกอสังหาที่มีศักยภาพต้องดูอะไรบ้าง
ครับ ครับ
อย่างแรก location
อืมอันนี้แน่นอน
ค่ะอย่างที่2
Transportation ครับ
คือเรื่องของการเดินทางอย่างที่3
อา Economic Government Development Plan หรือว่าแผนพัฒนาของรัฐบาล
ค่ะ
อาครับผม
ภาคเอกชนก็สำคัญภาครัฐบาลก็สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าเงินมหาศาลหรือสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น
ครับ ถูกต้องครับ
Mega Project ใหญ่ๆอะค่ะมันก็จะดึงคนมาอยู่ตรงนั้นค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็
ครับ ถูกต้องครับ
work play life นะคะ
อาต้องครบนะ
ต้องครบนะคะ
อาครับ
จริงๆแล้ว life มันมาจากคำว่า live แต่จิ๊บชอบคำว่า life มากกว่าคือชีวิตมันไม่ใช่แค่การอยู่อาศัยแต่คือการใช้ชีวิตนะคะแล้วข้อสุดท้ายคือเรื่องของ
ครับ อะฮะ ถูกต้องครับ
developer
ครับผม
ต้องเป็น developer ที่น่าเชื่อถือได้นิดนึง
เชื่อถือได้ครับ
นะคะ โอเคทีนี้มาดูต่อปุณณวิถีเนี่ย เราจะมาเจาะกัน2สถานีปุณณวิถีอุดมสุข
อุดมสุขปุณณวิถีครับ
เป็นเขาเรียกว่าย่านที่จิ๊บอะอยู่มาตั้งแต่สมัย 7-8 ปีที่แล้วก็มีคอนโดแถวนี้
นานมากครับพี่
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฉันก็รู้สึกไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะมีคอนโดอยู่แถวนี้ก็เห็นการพัฒนาที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นทำเลที่มีพื้นที่เขาเรียกว่ารอการพัฒนาในตอนนั้นเยอะมาก
ครับ <chuckles> โอเคครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วว่ามันถูกพัฒนาเป็นพื้นที่ออฟฟิศค่อนข้างเยอะนะคะ
ต้องบอกว่าสมัย7-8ปีแล้วพี่จิ๊บอยู่เนี่ย
ค่ะ
รถไฟฟ้ายังถึงแค่อ่อนนุชถูกไหมครับ
เสร็จหรือยังนะจำไม่ได้ตอนอยู่มหาลัยจำได้ว่าเสร็จที่อ่อนนุชแต่ว่าพอทำงานมันรู้สึกจะเสร็จแล้วแหมฉันก็ไม่ได้จบมานานขนาดนั้นเนาะ
อ่อนนุชครับ เริ่มมาแล้ว ครับผม
มันก็เสร็จแล้วแต่ว่าทีเนี้ยสิ่งที่เห็นก็คือมันเริ่มมีออฟฟิศขยายออกมาจากโซนสุขุมวิทตอนต้นและโซนสาทรมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ครับ
โอเคอย่างอันนี้
ครับผม
นี่ที่เสร็จใหม่ๆก็จะมีตึกบางจาก
อา
ตึกดิสแฮม
ครับผม
อันนั้นอะไร True Digital
อันนี้เนี่ยสำคัญเลย True Digital Park เนี่ยเป็นอีกออฟฟิศหนึ่งที่ดึงคนนะครับดึงงานดึงแรงงานมาในโซนเนี้ยค่อนข้างเยอะครับพี่จิ๊บครับ
ค่ะ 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 แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นตึกของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตรงโซนบางนา
WHA ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ย่านบางนาค่ะมี
ครับผม
พื้นที่ออฟฟิศเยอะมันก็จะดึงคนที่มาทำงานในย่านนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
ครับ ครับผม
นอกจากนั้นก็จะมีโรงเรียนนานาชาติเยอะมาก
อันนี้สำคัญเลย เยอะจริงๆนะครับโซนสุขุมวิทตอนปลายเนี่ยไล่มาตั้งแต่อ่อนนุชไปจนถึงแบริ่งสมุทรปราการเนี่ยครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
โรงเรียนนานาชาติถือว่าเยอะมากๆครับพี่จิ๊บครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นโรงเรียนนานาชาติเบื้องต้นนะคะอย่างเช่นเซนต์แอนดริวนะคะ
ครับ เบิร์กลี
เบิร์กเลย์เซนต์โยเซฟบางนานะคะแล้วก็นี่เป็นเส้นถนนบางนาตราดก็มีโรงเรียนนานาชาติเยอะพอสมควร
ย์ นะครับ ครับผม เยอะมากครับ
นะคะ นอกจากนั้นค่ะไม่พูดเรื่องนี้ก็คงไม่ได้ก็คือเรื่องของ
ครับ
rental yield เมื่อกี้เราลืม Mega Project อีกอันนึงไปคือเรื่องของ
ครับ เมกะบางนา
เมกาบางนา
อันนี้เมืองใหม่เลยครับพี่จิ๊บ
ที่ใหญ่มากใช่ก็คือขยายเมืองค่อนข้างใหญ่แล้วก็
ครับ
ตอบโจทย์ชีวิตคนย่านบางนาทั้งหมดนะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญในการซื้ออสังหาในช่วงนี้บางคนซื้อลงทุนพี่โด
ครับ ครับผม
ลงทุนเนี่ยผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาพิจารณานะคะ
ครับ
โซนบางนาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5-7% ก็ยัง
ครับ
ทำได้
ถูกต้องครับ
บางคนคิดว่าเอ้ยแล้วค่าเช่ามันคิดยังไงอันนี้พี่โดอธิบายคร่าวๆนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดคิด rental yield สำหรับคนที่
ครับ
ไม่รู้ว่าต้องคิดยังไงนะเราคำนวณได้จากอะไรบ้างคะ
อย่างนี้ครับเราจะเอาค่าเช่าที่ได้รับทั้งปีนะครับคือต่อเดือนเนี่ยคูณ 12นะครับหารด้วยราคาอสังหาริมทรัพย์บวกค่าใช้จ่ายอื่นเช่นค่าตกแต่งหรือว่าค่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็จับมาคูณ100ครับผมเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ยิวต่อปีนะครับว่าต่อปีเนี่ยเงินที่เราลงทุนไปเนี่ยเราจะกลับได้คืนกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่จิ๊บครับ
ค่ะ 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 ต่อปี ค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางโซนบางนาเนาะว่า Market Price ตอนนี้ราคาต่อตารางเมตรมีตั้งแต่ประมาณ
อา ครับ
90,000 จนถึง 180,000 90,000 ขออนุญาตเป็นคอนโดใหม่นิดนึงนะคะถ้าบางคนบอกเฮ้ยมันถูกกว่านี้นะคะมีคอนโดเพื่อราชการคอนโดล้านเดียวแต่ต้องบอกว่านั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่เป็น
ครับผม ครับ อืม อาๆครับ
mass เท่าไหร่
ครับ
ส่วนค่าเช่านะคะก็400 บาทถึง700 บาทต่อตารางเมตรนะคะตกเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
5% เนาะ
ได้ครับ
อันนี้คือราคาก่อนโควิดนะคะ 5-7% ยังได้แต่ตอนนี้ก็ประมาณ4ปลายๆถึง 5%ก็ยังเป็นไปได้อยู่นะคะ
อืม ครับผม ถูกต้องครับ
อย่างล่าสุดมีลูกค้าของทีมเราก็ส่งมาบอกว่าปล่อยเช่าได้ไม่เกินกี่เดือนนะลูก2
ครับ
เดือน ใช่ไหมคะแป๊บเดียวเท่านั้นก็สามารถที่จะแบบปล่อยเช่าได้หรือว่าเดือนเดียวเท่านั้นอ๋อ1 เดือนนะคะก็คือ
2 เดือน ครับผม อาแต่งเสร็จแล้วก็ปล่อยเช่าได้เลย
แต่งเสร็จแล้วก็ปล่อยได้เลยนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้เหมือนได้มั่นใจว่าในสภาวะวิกฤตโครงการไหนที่ยังปล่อยเช่าได้ค่ะมันก็เป็นอะไรที่ดึงดูดของนักลงทุนเช่นเดียว
นะครับ ครับ